เสนอตอนแขนหักรักไม่หัก
แปะรูปได้คู่เลยนะชิงโง่เนี่ยโอ้โห
ไอ้จ้านี่ลือสาไปต่อคิวยาวถึงเที่ยงคืนเพื่อจะเอาผ้าเตี่ยวผืนเดียวเนี่ยนะ
ได้ผลนะ ไม่ใช่ผ้าเตียวผ้ายันคู่รัก
เจ๊สวย
หืม
ผ้าผืนนี้เนี่ยไง มันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนเนี่ย
อ้าวมันศักดิ์สิทธิ์สิในเรื่องของความรักคนที่ไม่มีคู่รักก็จะได้ในบัดดล
นะขอว่าลองหน่อย
อุ้ย หืม
โอ้ยอาพาที
ทำไมเจ๊ง้อ
ก็ลองดูว่าลือจะได้คู่ไหม
อืม
โอ้ยเขาไม่ได้เอาไปปิดหน้าผากอย่างนั้นนะ
เอ้าก็ในหนังจีนโอ้ก็เห็นเอียวมาปิดหน้าผากกันเงี้ย
โอ้
อุ้ย เจ๊ง้อผมไม่ใช่ผีนะ
เออ
เออแต่อย่างอาพาทีคงช่วยอะไรไม่ได้ละ
โอ้
โอ้ยคุณพาทีเขาไม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์หรอกค่ะ
ใช่
ขึ้นคานชัวร์
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ปรารถนาดีกับผมอะ
แต่ว่าถ้าเรามีผ้ายันคู่รักผืนนี้เนี่ยนะเสร็จแล้วเราก็เอารูปคนที่เรารักเนี่ยมาแปะเอาไว้อธิษฐานเอาไว้ให้ดีเลยนะก็จะได้สมความปรารถนา
พี่สวยครับ แต่ผมไม่เชื่อนะครับไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ รู้ไหมว่าทำไมแบ็คแฮมถึงได้แต่งงานกับวิกตอเรีย
เพราะผ้ายันผืนนี้เหรอคะ
เปล่า แต่ถ้าฉันถามว่าไอ้อู๊ดทำไมแต่งงานกับเจ๊จิ๋มถ้าพูดอย่างเงี้ยฮะ จะตื่นเต้นไหมล่ะ
ไม่ละ
แต่ไอ้อู๊ดกับเจ๊จิ๋มได้แต่งงานกันนะเพราะว่าผ้ายันคู่รักผืนนี้
ฮะจริงเหรอเจ๊ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันต้องลองไปหามาใช้ดูบ้างละ
ขอโทษนะ <laughs> ไปได้เลยนะที่ศาลเจ้าพ่อตังเมอ่าเอาเสือไปด้วยนะเพราะว่าคิวเนี่ยมันยาวมาก
อาพาทีหรือไม่สนใจมั้งเหรอ
ไม่ครับ
ขึ้นคานชัวร์
อ่านี่
อะไรครับ
ลืมให้สมองปลอดโปร่งสดชื่นก่อนจะขับรถไปเอาผ้ายัน
ผ้ายันนะไม่เอาหรอกครับ แต่ไอเนี่ยเอาแหมจะได้มีสมาธิขับรถเนี่ยแหละครับที่สำคัญฟรีต่างหาก
ไม่ฟรีจ่ายเงินมา ไม่ต้องเลยคืนเข้าไปเดี๋ยวนี้
เอาเอา มองอะไรหลัง
สนใจใช่ไหมล่ะ
อืม
เป็นไงเพื่อนนัทฉันบอกแล้วว่าไอ้สองคนนั้นต้องสนใจฉัน
โอ้โห
มากจริงเลย
มันก็ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่เรียกร้องความสนใจจากแกเฉย
เฮ้ยเออมันก็ได้อะนะแต่ว่ามันจะใช้ขึ้นไปแสดงบนเวทีได้หรอ
นี่ แล้วตกลงทำอะไรกันอยู่เนี่ย
คือฉันเนี่ยโดนบังคับให้ขึ้นเวทีงานคณะแล้วต้องไปแสดงอะไรให้รุ่นน้องดูก็ได้อะฉันก็เลยให้หลังเนี่ยมาสอนวิธีการเรียกร้องความสนใจให้อยู่นะ ไม่อยากขึ้นเวทีเลยอะ
เอ้าก็ไม่ต้องขึ้นสิ
แต่รุ่นน้องอะนะสาวๆสวยๆทุกคนเลยนะ
โอ้ยถ้านายไม่อยากขึ้นอ่ะฉันขึ้นแทนเอง
ไม่ได้ มันเป็นงานคณะของฉัน แต่ฉันก็ไม่รู้จะแสดงอะไรให้เขาดูอ่ะ
อ่ะ ทำไมไม่ถามป๋องและเพื่อนนะ ตอนสมัยป๋องเรียนมัธยมเนี่ยนะมีความสามารถพิเศษอาจารย์เนี่ยเรียกออกไปโชว์หน้าชั้นอยู่บ่อยๆ ถ้างั้น โชว์ให้ดูหน่อยดู หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
แทงปลาไหลไงเพื่อนนะโอ้โห ป๋องเนี่ยทำสวยมากเลยอาจารย์ก็เลยเรียกไปทำหน้าชั้นอยู่บ่อยๆ
บ้านี่แกถูกทำโทษซะมากกว่า
เฮ้ยแล้วจะเอายังไงดีอ่ะมันเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวนะ
เอาอย่างนี้ ฉันคิดออกแล้ว ฉันมีไม้เด็ดที่จะทำให้สาวๆกรี๊ดแกไว้นะ
เฮ้ยทำไง
แก้ผ้าโชว์สาวกรี๊ดเลย
ไล่ฉันออกเลยสิ อ๋อ ป๊อต นายคงมีวิธีทำให้สาวๆกรี๊ดใช่ไหม
ถามถูกคนและเพื่อนนะฉันมีไม้ตายมาตั้งนานแล้วแหละ คอยดูนี่ นี่ไง
อ๋อเป็นคนกวาดขยะ
โอ้ไม่ใช่ร้องเพลง ไอ้ป๋องหลบไป ถามฉันถามกันจริงๆเป็นอย่างไรทำไมยังเฉยเมย รักฉันรักเธอทั้งใจให้หมดเลยไม่เคยพอใจสักที รอกันไปรอกันมาดูท่าทีเธอ
ได้ผลสาวกรี๊ดจริงด้วยอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับแต่ว่าไม่ต้องกรี๊ดนานขนาดนี้ก็ได้นะครับ
พี่พี่ไอเนี่ย
ซุ่มซ่ามเลย
โถ่ฮะเป็นไงเจ๋งไหม
มันก็โอนะ แต่ฉันร้องเพลงไม่เป็นว่ะ
อันเนี้ยไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวฉันจะเทรนให้นายเอง
คุณพาทีค่ะ มาจ่ายค่าเช่าห้องค่ะ แอบอะไรเอาไว้เห็นนะ
เปล่าเปล่านี่ครับ
ก็ที่ซ่อนเอาไว้ข้างหลังอะ ขยันคู่รักใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือคือมันเป็นของเพื่อนผมนะครับผมแค่จะมาดูว่ามันมันเหมือนกับของพี่สวยหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ
เป๊ะเลย ว่าแต่ว่าคุณพาทีจะเอารูปใครมาแปะผ้ายันนี้ค่ะ
ไม่ใช่นะครับผมบอกให้แล้วครับว่าผมไม่เชื่อ
ตามใจตามใจงั้นก็สวยขอตัวก่อนนะคะ อันแน่
อะไรครับ
จะมาจ่ายค่าห้องนะคะ คุณพาทีทำอะไรอยู่คะ
เปล่าเปล่านี่ครับ
อืมเห็นนะคะ
ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยครับ
อุ๊ยตายละ ลืมเอาตังมาค่ะขอโทษด้วยนะคะคุณพาทีอย่างนั้นเดี๋ยววันหลังค่อยมาจ่ายนะคะ
ลืมอะไรอีกเหรอครับ
ถ้าสมมุติว่าเรารักใครชอบใครเนี่ยนะคะเอารูปคนนั้นเนี่ยมาแปะเอาไว้แล้วเขียนคำว่ารักให้หลายๆคำเลยนะคะรับรองขลังมากๆเลยค่ะ
คำว่ารักครับ รักพีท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 
ค่ะเรียกพีทเหรอคะ
เออเออคุณพีทมาได้ไงครับเนี่ย
ก็พี่ได้ยินเสียงคุณเรียกพีทนี่คะ
คุณพีทหูแว่วไปเองหรือเปล่าครับ
หู ทำไมห้องคุณรกแบบนี้ล่ะคะ เดี๋ยวพีทช่วยจัดให้นะ
เฮ้ยพี่พีทครับไม่ต้องจัดเลยครับนี่
โอ๊ยทำไมล่ะคะต้องจัดสิคะรกๆแบบนี้เดี๋ยวคุณเดินสะดุดเข้าเนี่ยมันจะเจ็บตัวนะ
ว้าย โอ้
คุณพาทิตตัวนิ่มจังเลยนะคะ
คุณพีทก็ตัวหนักจังเลยนะครับ
อุ๊ย ขอโทษค่ะเจ็บไหมคะ
โอ้ยเจ็บเหมือนกับ กระดูกแขนจะร้าวนะครับ
จริงเหรอคะ ตายแล้ว จริงเหรอคะ
อาจจะรู้ว่าถูกใจ